นี่แน่นี่ตัวโตด้วยตัวนี้ตัวนี้ตัวโตด้วย เดี๋ยวเลย อ่าเข้าท่า เข้าท่านะครับเนี่ย นี่ ครับแม่ซ้ำลงไปอีกไม้โดนอีก เดี๋ยว ยอดครับฝากผลงานด้วยครับเห็บหมา เหยื่อถูก ป๊อกป๊อก มีแต่ป๊อกป๊อก เอา วันนี้ ร่างกายขาดไอโอดีนหรือเปล่า <laughs> เด็ดหมดตัวเล็กตัวน้อย เข้าท่าเลยครับเนี่ย เท็กซัสเป็นกบยางประหยัดเหยื่อด้วยครับ ยังกลัวหนอนเหนือจะพังเลย กัดแล้วสวนอย่างเดียว ยอดเลยครับ เอาไปลองกันได้นะครับ
นี่ครับผลงานปลารวมวันนี้ได้หน่อยเดียวเองมีแต่ตัวเล็กๆมันจะปลาป๊อก ครึ่งวัน สิบโมงกว่ากลับบ้านแล้ว โดดหย่อยหย่อยหย่อย ครับก็ได้มากี่แต้ม สองสี่หกแปดสิบแต้มพอดีครับ แบบ ครึ่งวันโอเคครับฝากผลงานนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาและท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านครับก็มาพบกับผู้เฒ่า เดียวดายอีกแล้วครับผม วันนี้ก็ยังพาเพื่อนๆมาตีปลาช่อน ครับ หมายเดิมครับหมายเดิมซ้ำทริปก่อนหน้านี้จัดมาเยอะพอสมควรเท็กซัสครับ วันนี้ก็จะเท็กซัสเหมือนกันแต่วันนี้จะมีอาจจะใช้ อ่ากบยางลองตีแบบเท็กซัสดูเพราะเมื่อวานนี้ <coughs> นักเก่งตีด้วยวิธีนี้ครับใช้กบยางตีแบบเท็กซัสเลยใส่ตะกั่วห้ากรัมตีลากติดพื้นดินมาเลย ได้ไปห้าสิบเอ็ดตัวครับเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ผมก็เลยจะลองบ้าง โอเคครับ ไปชมกันเลยครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยหรือเปล่า ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ และขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ นะครับผมไปชมกันเลยครับ นี่ครับเหยื่อผมก็จะผูกเป็นชุดไว้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการเปลี่ยนเหยื่อ ทำเป็นชุดไว้เลยเพราะว่า ปกติผมก็ไม่ค่อยส่งสายอยู่แล้วครับ ก็เลยทำเป็นชุดไว้แบบนี้ไว้คล้องกับกิฟได้เลย การใช้งานก็ น่าจะใช้เหมือนกับหนอนแล้วครับ เคาะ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  เจิก มา หน้าดินครับ เหมือนกับหนอนนั่นแหละครับใช้ step เดียวกับหนอนนะครับ ไปลองกันดูครับว่าจะมีผลงานไหม
ครับเปิดหัวมาแล้วครับแต้มแรก เท็กซัสได้กบยางครับ ไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> ไม่นึกว่าจะกัด มาแล้วครับ ปลาไง <laughs> นี่ครับ ตีกบยาง ตีแบบเท็กซัสครับ มิดคอเลย ฝากผลงานด้วยนะครับใช้ด้วยกบยางเห็บหมา สองจุดเก้า เซน ผิวน้ำได้ใต้น้ำดี โดนอะไรโดนขยะอะไร ผิว ผิวน้ำมันไม่ค่อยกัด บอกให้กัดยาก มันกัดใต้น้ำ เมื่อวานผมลองแล้วผมตีผิวน้ำมาถึงโหแม่งหน้าหน้าเล่นผิวน้ำตีแม่งไม่กัด ว่านักเก่งงัดเอางัดเอานักเก่งเห็นแกตีกบยาง แกเล่นใต้น้ำดิ นี่ไงเล่าอุ้ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเฮียแล้วโอ้โหงานหยาบ <laughs> ทำไงเลยทีนี้ กัดโดนใบหลิวซะแล้วมั้ง ลงได้เปล่า นักเก่งหวดเป็นสิบแล้วมั้งป่านเนี้ยไม่เชื่อ ไหลดิ แต้มที่สอง ไม่ได้เปิดกล้องลืมเปิดกล้องโอ้โถ เวน โอ้โถนี่ครับ เท็กซัสกบยางอีกแล้วลืมเปิดกล้องเลยครับ <laughs> โอ้โหนึกว่าเปิดไปแล้วโอเคครับ กัดกระเทือนเลย ตัวเล็กเนี่ย กัดไม่โดน ป๊อกป๊อก เรียบร้อย ตัวเล็กก็อยู่ ครับ เท็กซัสกบยางนะครับ ป๊อกก็อยู่ไม่ต้องส่งสวนกันเลย น่ามีนะ ปยงปย่า มีเปล่า ต้องเอาไปถามดู อึ๊บเลาะริมไปหนึ่งดอก น่ามีน่ามี น่าตีผิวน้ำมากกว่านี่ไง นี่แน่ ป๊อกป๊อกกัดก็ไม่รอด อืม พอกัดก็ไม่รอด นี่ครับ เท็กซัสกบยางมันร้ายกาจจริงๆแฮะ <laughs> เฮ้ยถ้า กบยางก็เป็นเห็บหมานะครับ โดนนะบอยปั่นมาไงเนี่ย ตายแล้วเสียท่านะบอยได้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กเอาไว้ก่อนทำแต้มไว้จะได้ไม่โดนเชือด เนี่ย เท็กซัสไหม สัตว์กบยาง เห็บหมา เล็กใหญ่ได้หมด สุดยอด นี่แน่นี่ตัวโตด้วยตัวนี้ตัวนี้ตัวโตด้วยเฮ้ย แจ๋วเลย อ่าเข้าท่า เข้าท่านะครับเนี่ย นี่ครับแม่ซ้ำลงไปอีกไม้โดนอีก แจ๋ว สุดยอดครับฝากผลงานด้วยครับเห็บหมา เหยื่อผิวเรียบครับ นุ่มๆเหนียวทนทน อืม อืมป๊อกป๊อก มีแต่ป๊อกป๊อก เอา วันนี้ ร่างกายขาดไอโอดีนหรือเปล่า <laughs> เสร็จหมดตัวเล็กตัวน้อย เข้าท่าเลยครับนี่ <laughs> เท็กซัสแต่กบยางประหยัดเหยื่อด้วยครับ ไม่ต้องกลัวหนอนเหนือนจะพังเลย กัดและสวนอย่างเดียว สุดยอดเลยครับ เอาไปลองกันได้นะครับ นี่ครับ ไม่ได้เปิดกล้องมันกัด อืมเห็นไหมเท็กซัส ตัวใหญ่ด้วย ฮึบฮ่า แจ๋วเลย มิดคอไปเลย โอ้ยเดี๋ยวเบ็ดหัก อาปากสิวะ นี่ครับ อยู่ในคอไปเลย มิด เท็กซัสกบยาง เห็บหมา สุดยอด มาพี่ฮะ เน้นดิ โอ้ของดี กัด กัดจะจะเลย เรียบร้อย ป๊อกไม่มีเหลือ เล็กใหญ่ได้หมด นี่ครับเห็บหมา ลองดูสิจะมีเปล่า
ครับก็สำหรับทริปนี้ก็คงจะต้องจบลง แค่นี้นะครับวันนี้ปลากัดไม่ค่อยดีเลยครับมีแต่ป๊อกๆก็ยังดีครับถือว่าเป็นการลองใช้เหยื่อแบบนี้ดูนี่ครับ เท็กซัสได้กบยาง ก็กัดอยู่ดีครับใช้ได้ถือว่าให้ผ่านนะครับสำหรับงานประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคเลยใช้ได้โอเคครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกัน เราจะได้กี่แต้มผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันแต่ตัวไม่โตครับอันนี้ป๊อกถือว่าเป็นการ test เหยื่อไปในตัว test การใช้งานได้เท็กซัส ครับผมไปดูปลารวมครับ นี่ครับผลงานปลารวมวันนี้ได้หน่อยเดียวเองมีแต่ตัวเล็กๆมันจะปลาป๊อกเนาะ ครึ่งวัน สิบโมงกว่ากลับบ้านแล้ว โดดกันหย่อยหย่อยหย่อย ครับก็ได้มาที่เต็มเนี่ย สองสี่หกแปดสิบแต้มพอดีครับ สำหรับ ครึ่งวันโอเคครับฝากผลงานด้วยครับ